สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็มาพบกันนะครับในคลิปที่สามนะครับของวันนี้นะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นสูตร แต้มรวมสามตัวบนนะครับ สถิติของสูตรก็เดินอยู่ที่สิบแปดงวดนะครับ ก็ถือว่า สูตรกำลังเดินดีนะครับ คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการคิดคำนวณและวิเคราะห์สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ก็ให้สมาชิกทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็เป็นคลิปต่อจากสูตรแต้มรวมสองตัวบนนะครับสำหรับท่านใดที่ ยังไม่ได้รับชมก็สามารถ ย้อนเข้าไปรับชมได้ที่ หน้าช่องนะครับ ก็จะมีสูตรต่างๆนะครับที่ นำเสนอให้ สมาชิกทุกท่านได้ รับชมเป็นแนวทางนะครับ ก็จะมีสูตร เก่านะครับที่เดินต่อนะครับจากงวดที่ผ่านมาแล้วก็ สูตรใหม่นะครับที่จะ นำเสนอนะครับใน งวดนี้ ก็สามารถ ย้อนเข้าไปรับชมได้ที่ หน้าช่องเลยนะครับ สูตรแต้มรวมสามตัวบนนะครับสำหรับท่านใดที่ ไม่ทราบนะครับว่า แต้มรวมสามตัวบนคืออะไรนะครับ ก็จะ มาอธิบายให้สมาชิก ที่ยังไม่ทราบนะครับ แต้มรวมสามตัวบนนะครับก็จะ ใช้หลักร้อยบนนะครับ สิบบนแล้วก็หน่วยบนนะครับ นำหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับมาบวกกันนะครับ ก็จะได้ แต้มเด่นนะครับอย่างเช่นงวดที่หนึ่งนะครับ ผลรางวัลนะครับออกสี่ ศูนย์ ห้านะครับ สี่บวกศูนย์นะครับเท่ากับสี่ สี่บวกห้านะครับก็เท่ากับ เก้านะครับก็เข้าที่แต้มเก้านะครับ งวดถัดมานะครับผลรางวัลนะครับออกห้า เก้า สี่นะครับ ห้าบวกเก้านะครับเท่ากับสิบสี่นะครับสิบสี่บวกสี่เท่ากับสิบแปดก็ใช้แค่ หลักหน่วยนะครับก็จะเข้าที่แต้ม แปดนะครับ งวดถัดมานะครับออก ห้า แปด สามนะครับก็เข้าที่แต้มหก งวดถัดมานะครับออกสาม สาม สองนะครับ เข้าที่แต้มแปดนะครับ งวดถัดมาออกเจ็ด ศูนย์ สามนะครับเข้าที่แต้มศูนย์นะครับงวดถัดมาออกหก หก เก้า เข้าที่แต้มหนึ่ง งวดถัดมานะครับออกหนึ่ง ศูนย์ หกนะครับเข้าที่แต้มเจ็ด งวดถัดมานะครับออกหนึ่ง ศูนย์ หกนะครับก็เข้าที่แต้ม เจ็ดนะครับ งวดถัดมานะครับออกเจ็ด แปด เก้านะครับเข้าที่แต้มสี่นะครับงวดถัดมาออกแปด ศูนย์ ห้า เข้าที่แต้มสามนะครับงวดถัดมาออกศูนย์ เก้า สามนะครับ เข้าที่แต้มสองนะครับงวดถัดมาออกหนึ่ง เก้า หก มาที่แต้มหก งวดถัดมานะครับออกห้า หนึ่ง เก้ามาที่แต้มห้า งวดถัดมานะครับออกสี่ หนึ่ง หนึ่งนะครับ มาที่แต้มหกนะครับ งวดถัดมาออกสี่ หนึ่ง เจ็ดมาที่แต้มสองนะครับ งวดถัดมาออกหก ห้า สองมาที่แต้มสาม งวดถัดมาออกแปด เจ็ด สามนะครับมาที่แต้มแปดนะครับ งวดถัดมาออกเก้า ศูนย์ เจ็ด ก็จะเข้าที่แต้ม หกนะครับ ก็มาดูว่างวดที่สิบเก้า ผลคำนวณนะครับจะได้ ตัวไหนเด่นนะครับก็จะ มาคำนวณนะครับสองงวด ล่าสุดนะครับให้ สมาชิกทุกท่านนะครับได้ รับชมกันนะครับ สำหรับสมาชิกท่านใดนะครับที่ชื่นชอบในตัวเลขและก็ในสูตร การคำนวณนะครับก็สามารถ จด สูตรคำนวณนะครับไว้ คำนวณได้นะครับ มาดูสูตรนะครับที่ใช้ในการคิดคำนวณนะครับ สูตรนี้นะครับจะใช้ หลักหมื่นนะครับบวกหลักร้อยบนบวกหลักสิบบนสองครั้ง บวกหลักร้อยสามตัวหน้าที่หนึ่ง บวกหลักสิบนะครับสามตัวท้ายที่หนึ่ง บวกหลักร้อยนะครับสามตัวท้ายที่สองนะครับสองครั้งนะครับ จากสูตร สองบวกแปดบวกเจ็ดบวกเจ็ดนะครับ บวกสี่บวกห้า บวกห้าบวกห้าผลคำนวณเท่ากับสี่สิบสาม ใช้แค่หลักหน่วยนะครับคือเลข สามนะครับนำมาเป็นตัวเด่นตัวที่หนึ่ง สามบวกเพิ่ม ไปอีกสามนะครับได้ หก เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่สองนะครับหกนะครับบวกเพิ่ม ไปอีกหนึ่งได้ เจ็ดเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่ สามนะครับเจ็ดนะครับบวกเพิ่มไปอีกสี่ ได้สิบเอ็ดก็ใช้แค่หลักหน่วยที่เลขหนึ่ง นำมาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่ สี่นะครับ งวดถัดมานะครับผลรางวัลนะครับออกเก้า ศูนย์ เจ็ดนะครับ เก้านะครับบวกศูนย์นะครับได้ เก้านะครับ เก้าบวกเพิ่ม ไปอีกเจ็ดนะครับ ก็เป็นสิบหกนะครับก็จะเข้าที่ แต้มหก มาดูงวดล่าสุดนะครับ จากศูนย์นะครับ แปดบวกเก้านะครับบวกศูนย์บวกศูนย์บวกหนึ่ง บวกเก้าบวกสองบวกสองนะครับผลคำนวณเท่ากับสามสิบเอ็ด ใช้แค่หลักหน่วยนะครับคือเลขหนึ่ง นำมาเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่ หนึ่งนะครับหนึ่งบวกเพิ่มไปอีกสามได้ สี่เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่ สองนะครับสี่บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งได้ ห้า เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่ สามนะครับห้านะครับบวกเพิ่มไปสี่ได้ เก้านะครับเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่สี่ผลคำนวณงวดล่าสุดก็จะเด่นที่ หนึ่ง สี่ ห้า เก้านะครับ ประจำงวดวันที่สิบ หกนะครับ เมษายนนะครับหรือว่าเดือนที่ สี่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะเป็นสูตร แต้มรวมสามตัวบนนะครับก็เป็นสูตรเด่น สี่ตัวนะครับมาหนึ่งตัวนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าสูตรแต้มรวมสูตรนี้นะครับ กับผลรางวัลนะครับที่จะออกในงวดวันที่สิบหกนะครับจะ มีให้เห็นหรือเปล่านะครับ ก็มาติดตามแล้วก็รอลุ้น ไปพร้อมกันนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดนะครับที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับหรือท่านผู้ชมใหม่นะครับที่เพิ่งผ่านเข้ามารับชมนะครับก็ฝาก กดติดตามไว้นะครับก็จะ ไม่พลาดนะครับสูตรดีๆแล้วก็คลิปดีๆแบบนี้นะครับที่ผมจะ มานำเสนอนะครับให้สมาชิกทุกท่านได้ รับชมเป็นแนวทางกันนะครับ ก็พบกันใหม่นะครับในคลิปถัดไปนะครับจะเป็นสูตร อะไรนะครับก็ฝากสมาชิกทุกท่านรับชมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ